รัฐนะครับว่านโยบายภาครัฐปัจจุบันเนี่ยก็ได้มีมี นโยบายในเรื่อง Creative Economy ค่อนข้างชัดเจนนะครับถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนของประเทศไทยนะครับโดยเฉพาะยิ่งธุรกิจเนี่ยต้องปรับตัว นะครับอุตสาหกรรมต้องปรับตัวให้ได้ นะครับแล้วท่านได้พูดถึงแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมฉบับที่สิบเอ็ดนะครับแล้วก็บทบาทสำคัญของภาครัฐเนี่ยนะครับที่ท่านดำเนินอยู่เนี่ยนะครับก็คือในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเรื่องปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานให้สนับสนุนโครงเรื่อง Creative Economy รวมถึงเรื่องของกับการปรับปรุงหลักสูตรการเรียนการสอนนะครับให้มีแทรกเรื่องทรัพย์สินทางปัญญามากขึ้นไม่ว่าจะเป็นรายวิชาหรือวิชาเลือกหรือเป็นหลักสูตรนะครับท่านได้พูดถึง Creative Economy กับ ไอ ที นะครับ ไอ ที เนี่ยคือถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่เป็นตัวสร้างสรรค์ผลงาน นะครับท่านได้ยกตัวอย่างเรื่องเกมรามเกียรติ์นะครับว่าเป็นเป็นความคิดสร้างสรรค์นะครับทีนี้ไซเคิลของมันก็จะมีว่าความคิดสร้างสรรค์เสร็จก็ต้องมีการลงทุนต่อยอดนะครับแล้วก็ไป commercialize นะครับซึ่งจริงๆตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวก็ท่านดรวิวัฒน์เดี๋ยวท่านจะได้พูดถึงประเด็นนี้ในรายละเอียดต่อไปนะครับ นิดนึงที่ท่านพูดถึงก็คือเรื่องของ ประเภทของทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยมันมีหลายประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นลิขสิทธิ์ทรัพย์สินทางอุตสาหกรรม patent สิ่งประดิษฐ์ต่างๆนะ geographic identification ความลับทางการค้า นะครับแล้วก็ keyword หลักๆที่ท่านพูดถึงเกมในวันนี้ก็คือว่าลิขสิทธิ์ให้ความคุ้มครองอัตโนอัตโนมัติโดยทันทีทันทีที่ แจมเมอร์เนี่ยผลิตเกมขึ้นมาเนี่ยนะครับลิขสิทธิ์คุ้มครองทันที นะเป็นสิทธิ์ของเด็กนะครับอันนี้เป็นไฮไลท์ที่สำคัญนะครับส่วนถ้าเป็นสิทธิบัตรเนี่ยต้องไปจด นะเป็น patent เนี่ยต้องไปจดนะฮะต้องไปจดทะเบียนอีกทีหนึ่งนะครับแล้วเรื่องอื่นๆอาจจะ detail เยอะพอสมควรนะเรื่องเครื่องหมายการค้านะครับการคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญา แล้วจะทำยังไงให้บริหารจัดการให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับเมื่อมีสิ่งประดิษฐ์ขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาจจะใช้วิธีการให้ สิทธิ์นะครับหรือที่เรียกว่าเป็น assignment นะครับหรือว่าจะเป็นการเซ้งที่เรียกว่า license เนี่ยนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะที่สรุปความได้จากคุณวีรศักดิ์นะครับต่อไปดรวิวัฒน์นะครับท่านเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในอุตสาหกรรม digital content อย่างมากนะครับนี้แจมเมอร์หลายคนอาจจะมานั่งคิดต่อยอดก็ได้หลังจาก สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้นะครับว่าเอ๊ะเราจะไปทำธุรกิจได้ยังไงต่อยอดได้ยังไงจะ commercialize ได้ยังไงนะครับถ้าท่านอาจจะให้แนวความคิดนะครับว่าภาพรวมการทำธุรกิจ digital content เป็นอย่างไร นะครับทุกคนแน่นอนนะคงอยากจะตอนนี้ใจจดใจจ่อแล้วล่ะนะครับแต่อาจจะฟังท่านไว้นะครับว่าโมเดลที่เราเรียกว่าเป็น ไอ พี based เนี่ย intellectual property based business เนี่ยคืออะไร การทำธุรกิจเกมทำอย่างไร นะท่านถือว่าเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จระดับหนึ่งในในอุตสาหกรรมเกมในอุตสาหกรรมแอนิเมชัน digital content นะครับรวมทั้งท่านจะนำเสนอเรื่อง incubation model นะครับ incubation model หมายถึงว่า แน่นอนฮะเรามีความคิดเรามีนวัตกรรมความคิดสร้างสรรค์เนี่ยนะครับจะไปต่อยอดได้อย่างไร นะครับรวมถึงเรื่องข้อควรเราข้อควรระวังแล้วก็บทบาทของเอ่อที่ท่านเป็นบอร์ดของซิป้าแล้วก็โมเดลที่ท่านจะพูดถึงนะครับก็ขออนุญาตเชิญท่านดรวิวัฒน์กล่าว เสวนาในหัวข้อดังกล่าวเลยฮะเชิญนะครับ
ครับสวัสดีครับผมวิวัฒน์วงศ์วราวิพัฒน์นะครับ ผมก็รันบริษัทที่ทำงานเกี่ยวข้องกับ ไอ พี มานะครับก็ประมาณสิบห้าปีนะครับตอนนี้เรามีคนอยู่ประมาณสองร้อยคนนะครับมีวิศวะอยู่ประมาณร้อยกว่าคนในเมืองไทยนะครับแล้วเราก็มีคนญี่ปุ่นที่เราจ้างในเมืองไทยเนี่ยอยู่แปดคนมีบริษัทที่โตเกียวอยู่ซึ่งตรงนั้นมีคนอยู่ ตอนนี้เป็นคนญี่ปุ่นสี่คนคนไทยสองคนนะครับซึ่งธุรกิจของเราเนี่ยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากต่างประเทศนะครับเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี่น่าจะมาจากญี่ปุ่นนะครับแล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาจากทางยุโรปทางเหนือนะครับ ตอนนี้ที่อยากจะเล่านะครับก็คือว่าบริษัทเราเนี่ยก็เน้นความเป็นบริษัท ไอ พี มาตั้งแต่แรกนะครับ แต่เวลาทำไปจริงๆเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าทุกคนในประเทศไทยนี้สามารถจะทำ ไอ พี คือทำธุรกิจ ไอ พี กันได้ทุกคนแต่ผมเชื่อว่าที่นั่งนี้นี้หลายๆคนนะครับน่าจะมีความฝันที่ทำอะไรเกี่ยวกับ ไอ พี นะครับเดี๋ยวผมลอง เล่า background นิดนึงนะครับเอ่อผมอาจจะมาจากแนวคนละแนวกับทางรัฐนะครับ คือผมพบว่าในเมืองไทยเนี่ยคนที่รู้จัก ไอ พี อย่างที่ท่านว่านี่ก็คือว่าคนที่รู้จัก ไอ พี คืออะไรนี่ก็น้อยแล้ว คนที่จะรู้วิธีเอา ไอ พี ไปทำให้เป็นธุรกิจยิ่งน้อยลงไปกันใหญ่นะครับ ธุรกิจ ไอ พี เนี่ยจริงๆมันไม่จำเป็นต้องเป็น เครื่องหมายการค้าไม่ต้องเป็นลิขสิทธิ์ไม่ต้องเป็น patent ก็มี ไอ พี ซ่อนอยู่เยอะแยะนะครับ แล้วเป็น ไอ พี ที่เรา ไม่ต้องจดทะเบียนก็ป้องกันได้ก็มีนะครับ อย่างตอนนี้ที่เกิดขึ้นมาแล้วมันไป ไอ พี จริงๆมันก็คือ know how know how ในเรื่องอะไรหลายๆอย่างที่มันไม่จำเป็นต้องต้องคุ้มครองทางกฎหมายนะครับ อย่างตอนนี้อย่างในจีน ถ้าเราเห็นมีเกม FarmVille ของ อเมริกา ปรากฏจีนนี่มีเกมตระกูลนี้ออกมาเป็นร้อยเกมเลย แล้วไม่เคยถูกฟ้องเลยสักเกมหนึ่งนะครับมีเกมที่ทำเงินได้มหาศาลเลยในญี่ปุ่นก็มีเป็นเกมระดับหนึ่งเลย Angry Bird ก็มี Angry Bird โคลนออกมาเยอะแยะไม่เคยมีการฟ้องเลยแต่คนที่ประสบความสำเร็จคือใคร คนที่ปรับตัวได้เร็วนะครับ ฟิต footwork คล่องมากเห็นเกมคนอื่นเขาออกมา ปึ้งเดียว เดือนเดียวมีเกมออกมาแล้ว นะครับแล้วก็พอดูว่าออกเกมนี้ไม่ดีงั้นออกใหม่ กลับปรับตัวมันทุกอาทิตย์เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมีหน้าจอหนึ่งให้ดูเป็นเกมเป็น Thief Battle ของญี่ปุ่นทำรายได้เดือนหนึ่งประมาณ สี่ พัน ล้านเยนนะครับต่อเดือนเป็น mobile app นะครับบริษัทเดียวเกมเดียวต่อเดือนนะครับคือประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาท ไอ้นี่ผมก็นั่งคุยกับผู้พัฒนาเขาเขาทำไงก็คือไอเดียจริงมันไอเดียธรรมดาเลยทุกคนในเกมไหนก็มี แต่ที่ไม่มีใครแข่งกับเขาได้เลยคือเขาปรับตัวเร็วมากเขารวบรวมข้อมูลการตลาดกลับมาเร็วมาก แล้วก็มีทีมที่ สองทีมทำงานกัน เช้ายันค่ำเลยเหมือนกับที่ทุกท่านที่วันนี้ถ้าทำสี่แปดชั่วโมงได้เนี่ย แล้วลองทำสี่แปดชั่วโมงนั้นสักสามเดือนต่อเนื่องกันเนี่ยผมว่าเราต้องได้อะไรดีๆแน่ๆเลยนะครับ ผมว่าเป็นไปได้นะครับแล้วผมก็ฝังหวังกับพวกคุณนะครับว่าพวกคุณจะ ทำให้มันต่อเนื่องได้ไม่ใช่จบแค่สองวันแล้วก็ เลิกลากันไปนะครับ แต่ตรงนี้ตรงนี้โน้ตฮาวหรือวิธีการทำพวกนี้จริงๆมันคือ ไอ พี ประเภทหนึ่งนะครับ ซึ่งรับรองว่าถ้าคุณทำได้มันก็ไม่มีใครสู้คุณได้ นะครับคือยังไม่ต้องไปถึงเรื่องกฎหมายไม่ต้องอะไรเลยคือด้วยความด้วยพลังงานของเราด้วยความลุยของเราเนี่ยไอ้นี่มันคือ โน้ตฮาวพิเศษของเราที่คุณสามารถจะบริหารได้นะครับ เพราะฉะนั้น ข้อข้อแรกที่ผมอยากบอกนะครับเรื่องเกมโดยเฉพาะเกมถ้าสนใจเรื่องธุรกิจนะครับ คือไม่ต้องไปสนใจ ไอ พี วิลิศมาหราหรอกครับเห็นของคนอื่นดีคิดอะไรอีกแก๊กหนึ่งขึ้นมาแล้วก็ทำมัน ทำให้เร็วนะครับแล้วก็ปรับตัวเรื่อยๆอันนี้นี่คือ point ที่จะเกิดขึ้นทำให้ธุรกิจเกิดขึ้นได้นะครับ ตอนนี้ผมมีเตรียมสไลด์โชว์มาเล่าให้ฟังนิดนึงนะครับวันนี้นี่ก็คือ เอ่อ มายังเอ่ย